เอาละค่ะ เดี๋ยวยายจะเด็ดออกจากเคล็ดก่อนเนาะ มาค่ะทุกคน เดี๋ยวยายจะพาไปชมสวนนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ยายมาถึงสวนแล้วนะคะ มาค่ะ ยายจะพามาเก็บเงาะกันนะคะ นี่ค่ะ เก็บได้อีกแล้วนะคะ ก็อาจจะไม่มากนะคะ เพราะว่าเป็นสวนในบ้าน แล้วก็เป็นสวนที่เราปลูกเพื่อความสวยงามแล้วก็ความร่มรื่น แต่ที่เราได้ก็คือเราได้ผลของมันกินด้วยนะคะ มาค่ะ เราจะมาเก็บเงาะกัน ก็จะค่อยๆ ทยอยสุกนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ นี่เก็บได้เลย ยังไม่ทันสูงดีนะคะ ค่ะ เป็นเงาะในสวนหลังบ้านนะคะ ก็จะปลอดสาร แต่ว่าสวนที่ปลอดสารนี่บางทีมันก็จะประมาณว่าอาจจะมีแมลงมาเกาะมากินนะคะ อยู่บ้างนะคะ แล้วแต่ชนิดของผลไม้นะคะ นี่ค่ะที่เราเก็บมาได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้อีก ตรงนี้อีก แล้วก็ตรงนี้อีกกองหนึ่ง เดี๋ยวมาเก็บ จะเต็มกระแป๋งละนะคะ นี่ก็ประมาณหนึ่งเนาะ แล้วก็มาทางนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นกระท้อนนะคะ กระท้อนนี่ไม่ค่อยจะทันกิน แมงวันทองค่ะ ดูนะคะ กว่าจะรู้ว่าเขาสุกนี่ก็ประมาณนี้แล้ว ร่วงหล่นเต็มใต้ต้นเลยนะคะ ค่ะ นี่ก็ ไม่ค่อยจะทันกินนะคะ ที่หล่นใต้ต้นนี่เก็บไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่ามันก็จะเป็นถูกแมงกินละนะคะ เจาะละ นี่นะคะ ลูกนั้นทำท่าว่าจะสุกเนาะ เดี๋ยว ถ้าเราชิงเก็บก่อนที่จะทันสุกดีนี่อาจจะทันนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวยายจัดการก็แล้วกัน อันนี้มันเป็นลูกที่ติดกันมาเนาะ มันใช้ยังไม่ได้ค่ะ ส่วนอันนี้ที่ยายสอยลงมาเมื่อกี้ นี่นะคะ อันนี้ก็มีลูกติดมาด้วย ยังใช้ไม่ได้นะคะ อันนี้คงจะทันได้กินอยู่นะคะ ต้องเก็บให้เขาลืมต้นก่อน ตอนนี้ได้เงาะกับกระท้อนมาหนึ่งกระแป๋งนะคะ ค่ะ นี่นะคะ บนต้นนี้ อันนี้ก็เป็นต้นกระท้อนนะคะ จริงๆ เขาเป็นพันธุ์ปุยฝ้ายนะคะ แต่เราให้เทวดาเลี้ยงนะคะ เพราะว่าจากประสบการณ์มา 2-3 ปีนี่ ไม่ค่อยจะได้กินนะคะ ก็เลยหมดกำลังใจที่จะบำรุงว่างั้นนะคะ ค่ะ ส่วนตรงนี้นี่คือต้นมะยงชิดค่ะ นี่นะคะ มะยงชิดตอนนี้หมดฤดูไปละค่ะ ส่วนตรงนี้อีกต้นหนึ่งก็จะเป็นเงาะนะคะ เงาะต้นนี้นี่ติดลูกเยอะมากค่ะ นี่นะคะ ก็ยังไม่ได้ที่นะคะ ต้องอีกสักระยะหนึ่งนะคะ แต่ก็ยังมีบางส่วนที่เริ่มสุกกันแล้วนะคะ ค่ะ ก็จะสามารถเก็บได้แล้วอย่างอันนี้นะคะ อันนี้ก็เก็บได้แล้ว ต้นนี้ยังเตี้ยอยู่นะคะ ค่ะ ก็ยังไม่ต้องใช้ไม้สอยก็ได้นะคะ เอ้ย นี่นะคะ ติดจะเหนียวนิดหน่อยนะคะ ค่ะ ต้องรีบวางนะคะ มดเยอะมากค่ะ นี่นะคะ ค่อนข้างจะลับลี้หน่อยนะคะ นี่ ก็พอได้นะคะ ลูกนี้ก็ยังพอเก็บได้ค่ะ นี่ค่ะ ต้องรีบโยนก่อนนะคะ ไม่งั้นโดนมดรุมเอาค่ะ อันนี้ต้นมังคุดนะคะ ตอนแรกยายเข้าใจว่าเป็นชมพู่มะเหมี่ยวนะคะ แต่ปรากฏว่าอยู่ไปอยู่มาเขากลายเป็นต้นมังคุด <laughs> คือความจริงเขาก็คือมังคุดนั่นแหละค่ะ แต่ว่าด้วยความเข้าใจผิดของยายเองนะคะ ก็จะมีลูกอยู่ทั้งต้นเนี่ย มีลูกอยู่ลูกเดียวเนี่ยค่ะ นี่นะคะ จริงๆ เขาน่าจะต้นสูงใหญ่กว่านี้นะคะ แต่พอดีเมื่อก่อนตรงเนี้ยนะคะ ก็จะเป็นที่เผาขยะ เป็นเตาเผาขยะนะคะ ก็เผาทีไรก็ทำให้เขาร้อนจนเหี่ยวเฉาไปทุกที เขาเป็นต้นที่ทรหดมากๆ เลยทีเดียวนะคะ ยายนึกว่าไม่รอดละ แต่อยู่ไปอยู่มา เขาก็สามารถยืนต้นอยู่ได้นะคะ นี่ อันนี้ก็สุกแล้ว วันนี้พามาเก็บผลไม้ในสวนกัน นี่ก็อีกลูกหนึ่งเก็บได้นะคะ อ้าว รีบโยนเชียว มด นี่เห็นไหมคะ อันนี้เป็นราขึ้นนะคะ ก็เนี่ยช่วงเนี้ยนะคะ ก็จะเยอะหน่อย อันนี้จะสูงอยู่นิดนึงนะคะ เดี๋ยวยายขอเวลาจัดการหน่อยค่ะ นี่ต้นนี้เขาจะดกมากเลย ปีที่แล้วก็พอได้กินนะคะ ปีนี้ก็ดกกว่าปีที่แล้วอีกนะคะ ค่ะ นี่แหละค่ะ สวนผลไม้ อย่างละต้นสองต้น ในสวนบ้านทรงไตลื้อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลำไย ปีนี้ดกมากๆ เลยนะคะ อันนี้ความจริงตรงนี้เนี่ย เขาจะเยอะกว่านี้อีก เยยย้อยลงไปจนติดพื้นนะคะ ก็ต้องยกขึ้น แล้วก็เมื่อวันก่อนสล่าเขาก็มาตัดหญ้ากันนะคะ ก็เขาบอกว่ามันกินได้แล้วว่างั้นนะคะ ยายว่ามันกินได้ยังไงลูกนิดเดียว เขาบอกว่ามันหวานแล้ว ยายก็เลยลองมาดูนะคะ ปรากฏว่าเขาหวานแล้วนะคะ แล้วเม็ดในก็ดำแล้วด้วยนะคะ นี่ หวานเชียวค่ะ แต่ว่าลูกเขายังเล็กอยู่นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาดกมากเกินไปนะคะ ก็เลยแย่งอาหารกันเองนะคะ เลยไม่โต ลูกไม่โต แต่ก็คิดว่า ยายคิดว่าถ้าเราให้เวลาเขาอีกสักนิดนึง บางทีเขาอาจจะลูกโตขึ้นมาก็ได้เนาะ นี่ค่ะ ดูความดกของเขา ดกมาก ถ้าเขาไม่ร่วงนะคะ เขาจะดกมากยิ่งกว่านี้อีก อันเนี้ยเขาร่วงนะคะ ถ้าเดินลอดใต้ต้นเขานี่จะเหยียบใส่ลูกเขาเสียงดังกรอบแกรบกรอบแกรบได้ยินไหมคะ เนี่ยแหละค่ะ นี่ใต้ต้นของเขาก็จะมีอันนี้เป็นปรงนะคะ ปรงข้าหลวง แล้วก็มีกล้วยไม้นะคะ อันนี้เขาเรียกชื่อว่ากะเลกะร่อนนะคะ ส่วนอันนี้นี่น่าจะเป็นช้างกระหรือว่าไอยเรศนะคะ ดูไม้เถานะคะ ขึ้นเป็นตำลึงนะคะ เอาออกดีกว่าเนาะ ค่ะ นี่ ส่วนอันนี้เป็นแคทลียานะคะ อุ้ย จะตกละ เดี๋ยวต้องหาลวดมามัดไว้ก่อนเนาะ ค่ะ นี่ก็แคทลียาเหมือนกันนะคะ ใต้ต้นไม้เราก็จะปลูก เราก็จะมีกล้วยไม้นะคะ เอาไว้นะคะ อันนี้ฟาแลนนอปซิสนะคะ ค่ะ นี่ก็ เป็นต้นไม้ผลไม้ในสวนหลังบ้านนะคะ บ้านสวนทรงไตลื้อนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้ค่ะ วันนี้ก็สมควรแก่เวลานะคะ ยายก็จะขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังและรับชมยายกันนะคะ ขอบคุณมากๆ นะคะ สวัสดีค่ะ